คุณรู้ไหมว่าโจรสลัด Africa เคยล่องเรือไปลักพาตัวถึง Iceland ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด สาธารณรัฐซาเล กลายเป็นรังปีศาจกลางทะเลโมร็อกโก เหล่ากัปตันนอกรีตผู้กระหายเลือด เปลี่ยนเมืองท่าให้กลายเป็นตลาดค้าทาสที่รุ่งเรืองที่สุด พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ทองคำ แต่ล่ามนุษย์จากแดนไกลมาตีตรวน กัปตันมูราต เรอิส ผู้นำจอมโหด ล่องเรือไกลหลายพันไมล์เพื่อกวาดต้อนผู้บริสุทธิ์นับร้อยมาขายเป็นสินค้า แต่ความมั่งคั่งที่สร้างบนน้ำตาคนบริสุทธิ์กลับเป็นพิษร้าย เมื่อทองคำกองพะเนินเท่าภูเขา ความโลภก็เริ่มกัดกินหัวใจโจรสลัดด้วยกันเอง กัปตันแต่ละคนเริ่มระแวงกันเองจนเกิดการหักหลังครั้งใหญ่ สงครามกลางเมืองปะทุขึ้นในใจกลางซาเล กัปตันที่เคยร่วมสาบานกลับหันมาฆ่าแกงกันเอง เพียงเพื่อชิงอำนาจสูงสุด สุดท้ายเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ก็พังพินาศลงด้วยน้ำมือของพวกเขากันเอง ปล่อยให้เหลือเพียงซากปรักหักพัง ความเงียบงันกลางหาดทรายที่เคยอาบนองด้วยเลือด ชาติที่สร้างบนคราบน้ำตา สุดท้ายต้องพินาศด้วยความโลภของตนเอง